สวัสดีค่ะ วันนี้ My Auction House กลับมาพร้อมกับการรีวิวนาฬิกา GMT ซึ่งวันนี้เนี่ยมายได้เลือกมาหลากหลายเรือนเลย ตั้งแต่ช่วงราคาต่ำกว่าหมื่นไปจนถึงหลักล้านเลย จะมีเรือนไหนกันบ้างก็มาดูกันเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้ว GMT คืออะไร GMT เนี่ยย่อมาจาก Greenwich Mean Time ซึ่ง Greenwich เนี่ยมันคือชื่อเมืองที่ประเทศอังกฤษนั่นเอง โดย GMT เนี่ยมันคือเวลาสากลที่ใช้อ้างอิงกับแบบ เวลาที่ของ Greenwich อย่างเช่นที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น GMT บวก7หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยเร็วกว่าเวลาที่ Greenwich 7 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนถามว่าเฮ้ยแล้วนาฬิกา GMT เนี่ยคืออะไร หลักๆเนี่ยก็คือนาฬิกาที่บอกได้มากกว่า 1 time zone โดยจุดเด่นของนาฬิกา GMT นะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัวเข็มที่จะมีเข็มเพิ่มออกมาจากเข็มแบบชั่วโมงนาทีวินาทีก็จะเป็นเข็มที่ใช้บอกเวลาอีก time zone หนึ่ง ส่วนจุดเด่นที่2เนี่ยก็คือขอบรอบนอกที่จะเห็นตั้งแต่แบบ0ถึง24 ก็คือเป็นหลักชั่วโมงอีก time zone หนึ่งนั่นเอง โดยนาฬิกา GMT นะคะก็จะมีทั้งนาฬิกา GMT แบบ dress watch แล้วก็เป็น GMT แบบ sport watch โดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะเลือกรีวิวตัว GMT ที่เป็น Sport Watch เนาะที่ได้รับความนิยมมากกว่า โดยลักษณะของ GMT Sport Watch ที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็คือจะมีขอบ bezel ซึ่งขอบ bezel อันเนี้ยค่ะก็จะมี 2 สี 2 สีเนี้ยเขามี meaning ด้วยนะ ก็คือสีครึ่งนึงเนี่ยก็จะเป็นสีโซนที่เป็นกลางวัน แล้วอีกโซนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกครึ่งที่เป็นโซนกลางคืนนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เรือนแรกกันก่อนเลยนะคะ ที่ราคาย่อมเยาที่สุดต่ำกว่า 10,000 บาท ก็คือจากแบรนด์ TIMEX นั่นเอง แบรนด์ TIMEX นะคะคือแบรนด์สัญชาติอเมริกันที่มีประวัติมายาวนานกว่า 160 ปีเลย ซึ่งแต่เดิมแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ชื่อว่า TIMEX นะ เขาชื่อว่า Waterbury Clock Company แต่ด้วยกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปมีการแบบ take over หรือว่ามีการปรับแบรนด์ ซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ TIMEX ที่ทุกคนแบบรู้จักกัน โดย GMT ที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยอยู่ภายใต้ Waterbury Collection สาเหตุที่เลือกเรือนนี้มาเนี่ยเพราะรู้สึกว่าอย่างแรกเลยอ่ะมันมีdetail ที่มีแบบกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ของแบรนด์เนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ คือเขาได้ผสมผสานตัวโลโก้ Waterbury เนี่ยค่ะที่เป็นแบบชื่อดั้งเดิมของเขาเนี่ยมาอยู่ในดีไซน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มวินาที หรือการแกะสลักตรงแบบเม็ดมะยม แล้วก็จะมีโลโก้อันเนี้ยอยู่ในหน้าปัดด้วย ก็ถือว่าเป็นการแบบเป็น detail ละกันที่มีการผสมผสานแบบประวัติศาสตร์ของแบรนด์เข้ามา ในส่วนที่ 2 เลยเนี่ยรู้สึกว่านาฬิกาอันนี้ให้ลุคที่วินเทจได้ลงตัวมากเลย โดยตัวนี้นะคะเขาจะมีสายแบบ 2 แบบ คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสาย steel ที่เป็นแบบ two tone แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายหนัง แต่ส่วนที่ไมค์สนใจอ่ะไมค์รู้สึกว่าไมค์ชอบแบบ feel ของสายหนังอ่ะ คือแบบเหล็กที่เป็น two tone ก็จะให้ feel sport เนาะ แต่ตัวหนังเนี่ยมันให้ feel แบบวินเทจที่ลงตัวมาก หนังเนี่ยมันจะมีสีแบบจะดำก็ไม่เชิงแต่มันก็จะมีความอมน้ำตาลเข้มๆอยู่ แล้วด้วยความที่ตัวเรือนเนี่ยเป็น steel แล้วตัวขอบ bezel เองเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ขอบจะเป็นสีทองเนาะมันคือการผสมผสานที่แบบค่อนข้างลงตัวเลยในเรื่องของแบบโทนสีที่ให้ feel รู้สึกวินเทจบวกกับว่าตัวหน้าปัดเนี่ยตัวเลขเขาก็จะมีความแบบบางๆเบาๆ แล้วก็ดูแบบไม่ได้แบบหนาบึกบึนมาก มันก็เลยมีความแบบมันให้ความรู้สึกวินเทจที่ลงตัวสุดๆไปเลย ก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกลไกที่ไม่ได้ซับซ้อนเป็นแบบควอตซ์คือแบบใส่ถ่าน โดยทั้งหมดที่พูดมานะคะ ก็อยู่ในช่วงราคาประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็น GMT ในช่วงราคาเริ่มต้นที่คุ้มค่า แล้วก็ได้แบรนด์ที่แบบเป็นที่รู้จักแล้วก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานเลยค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ 2 นะคะ ใน range ราคาหลักหมื่นจากแบรนด์ MIDO นั่นเอง หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ เป็นแบรนด์สวิสที่มีประวัติศาสตร์มาแบบประมาณ 100 ปี โดยรุ่นที่เราจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือ OCEAN Star GMT นั่นเอง ตัวนี้นะคะความพิเศษมันคือจริงๆแล้วอ่ะมันคือ Diver Watch แต่เป็น Diver Watch ที่บอกได้มากกว่า 1 Time Zone และมีฟังก์ชัน GMT ในรุ่นนี้นะคะเขาจะมีดีไซน์ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบสปอร์ตที่ทุกคนคุ้นตากันเลย เป็นสาย steel หน้าปัดเป็นโทนสีดำ แล้วก็มีการตัด detail ฉูดฉาดขึ้นมาด้วยแบบตัวเข็มแล้วก็ตัวเลขสีส้ม แบบที่ 2 นะคะก็จะคล้ายๆแบบแรกเลยค่ะ แต่ว่าเป็นแบบ two tone ก็คือสายเนี่ยก็จะเป็น two tone แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็น two tone ก็คือสีดำกับสี rose gold ด้วย ส่วนแบบที่ 3 เนี่ยก็คือแบบที่เราจะมาแนะนำกันเป็นแบบโทนสีน้ำเงินหมดเลยมันจะเรียกว่าเป็น tone on tone ละกัน เพราะว่าทั้งตัวสายตัวหน้าปัดแล้วก็ขอบทั้งหมดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหมดเลย จะมีแค่ตัดเล็กๆกับตัวเคสที่เป็นวัสดุ stainless steel โดยสาเหตุที่แนะนำแบบที่ 3 เนี่ยคือส่วนตัวรู้สึกว่ามันมีความแบบคลาสสิกดีอะพอทุกอย่างมันเป็นโทนสีเดียวกัน แต่มันก็มีความแบบ สีเข้มอ่อนต่างกันนิดหน่อยมันดูแบบมี detail แล้วก็มีดีไซน์มาอีกแบบนึงนะ คือตัวสายนะคะเขาก็จะเป็นตัวสายผ้า แต่ด้านหลังของสายเนี่ยเขาก็จะมีการบุเป็นแบบบุหนังด้วย ส่วนตัวหน้าปัดเนี่ยค่ะ ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบ bezel แบบเป็น diver ก็คือสามารถหมุนแล้วก็จับเวลาได้ แต่ความพิเศษก็คือมันบอกอีก second time zone ได้โดยที่ด้านในของหน้าปัดเองตรงขอบด้านนอกเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ0ถึง24แล้วก็จะมีเข็ม GMT ที่ใช้บอกอีก1 time zone นั่นเอง ก็โดยรวมตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่คลาสสิก แล้วก็ได้ range ราคาที่แบบอยู่ใน range 40,000เนี่ยถือว่าฟังก์ชันเนี่ยคือคุ้มค่าเกินราคาไปเยอะเลย แล้วก็ได้ลุคที่แบบคลาสสิกด้วย อีกส่วนที่น่าสนใจมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือ case back ด้านหลังของเขาเนี่ยพอเราพลิกมาจะเห็นลวดลายที่เป็นแผนผังละกันที่ให้เห็นว่าแบบว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเป็นเวลา GMT time zone อะไรบ้าง แบบอย่างเช่นถ้าเราแบบเอ้ยเดินทางไปปารีสแล้วเราแบบเอ๊ะปารีสเนี่ยมัน GMT เท่าไหร่นะ เราก็สามารถพลิกด้านหลังแล้วก็เห็นข้อมูลนี้ได้เลย แล้วก็สามารถตั้งเวลาของเราได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่มีรายละเอียดที่น่าสนใจ ฟังก์ชันเนี่ยคุ้มค่าเกินราคาไปมากเลย ก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่หลักประมาณ 40,000 บาท เป็นอีกตัวที่แนะนำเลยค่ะ มาต่อกันที่เรือนที่ 3 นะคะ เรายังอยู่ใน range ราคาหลักหมื่นกับแบรนด์ Glycine แบรนด์ Glycine นะคะอาจจะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้คุ้นหูกันมากนัก แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักเลยนะคะในต่างประเทศ โดยแบรนด์นี้เนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ถ้าเราพูดถึงนาฬิกา GMT เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ที่สำคัญ แล้วก็เป็นนาฬิกาแบบแบรนด์แรกเลยที่ออก GMT มาก่อน Rolex แบรนด์ Glycine นะคะ เขาเป็นแบรนด์จากประเทศสวิส แล้วก็อยู่มาประมาณแบบกว่า100 ปีแล้วล่ะ โดยแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยเขาผลิตแค่กลไกแบบสำหรับนาฬิกาผู้หญิง แต่เขาก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนได้ออก GMT มา ซึ่งตอนที่เขาออก GMT มารุ่นแรกเลยนะคะ ชื่อว่ารุ่น AIRMAN ตัว AIRMAN เนี่ยหลังจากที่เขาได้แบบเปิดตัวมาครั้งแรกในช่วงแบบ 1950 เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาดีไซน์ออกมาแบบหลากหลายรูปแบบมากเลย แต่ในวันนี้เนี่ยค่ะเราจะมาพูดถึงโมเดลที่เรียกว่า AIRMAN Number 1 รุ่น AIRMAN Number 1 นะคะ คือแทบจะแบบหยิบยกดีไซน์ดั้งเดิมเนี่ยมาไว้ในรุ่นนี้เลย ก็คือจะให้ลุคที่วินเทจเลย แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยคือการที่เขาบอกเวลาแบบแตกต่างจากแบบนาฬิกาทั่วไป นาฬิกาทั่วไปเราก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับหลักชั่วโมงที่เป็นแบบเลข0ถึง12 ก็คือใน 1 วันน่ะมันจะต้องแบบหมุนครบ 2 รอบเนาะก็คือจะจบ 1 วัน แต่ว่าของ AIRMAN เนี่ยเขาจะเป็นตัวเลขที่เป็นแบบ0ถึง24 ก็คือ 1 วันเนี่ยเขาก็จะเดินครบแค่รอบเดียวเท่านั้นเอง แล้วมันดูเวลายังไงก็คือถ้าดูจากภาพบนหน้าจอนะคะที่เราขึ้นให้ ก็ปกติถ้าเป็นแบบเลข0ถึง12 เราก็จะคิดว่าเป็นเวลาแบบประมาณช่วง 10 โมงหรือ 4 ทุ่ม แต่ของ AIRMAN เนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวเข็มหลักชั่วโมงตอนนี้ชี้ไปที่เลขประมาณ 20 ก็คือช่วง 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนั่นเอง แล้วก็ตัวนาทีเนี่ยก็คือสามารถดูได้ตามปกติเลย ก็ถือว่าเป็น ความพิเศษความแปลกละกันสำหรับแบบรุ่นนี้ แล้วก็เป็นแบบที่ไม่เหมือนใครเลย ในส่วนแรกที่พูดไปเนี่ยก็จะเป็นการบอกเวลาของ time zone แรกเนาะ ในส่วนของ time zone ที่2เนี่ยก็จะมีขอบ GMT ด้านนอกที่แบบคล้ายๆกับแบบ GMT ทั่วไป แล้วก็มีเข็ม GMT ด้านใน แต่ส่วนที่ต่างออกไปเนี่ยก็คือตัวสีของขอบ bezel ที่มันจะเป็นแบบสีเดียวก็คือไม่ได้เป็นแบบ two tone นั่นเอง โดยลุค total look นะคะก็จะมีความด้วยความที่เป็นดีไซน์เก่าแล้วเนาะมันก็จะมีความแบบวินเทจหน่อยๆ แล้วก็บวกกับว่าตัวกระจกของเขาเนี่ยถ้าเราดูด้านข้างอ่ะมันจะมีความโดมนิดนึง แล้วก็เป็นสายหนัง ก็จะเป็นอีกตัวที่ให้ลุควินเทจเนาะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นส่วนของขนาดที่รุ่นนี้เนี่ยเขามีให้เลือก 2 ขนาดแบบ 36 มิลกับแบบ 40 มิล โดย 40 มิลเนี่ยค่ะก็คือเป็นขนาดที่เขาทำใหม่ออกมา เพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างนิยมหน้าปัดที่แบบมีขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ให้ลุคสปอร์ต แต่ว่าแบบดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็คือเป็นแบบ 36 มิล ก็จะให้แบบความที่แบบกระทัดรัดขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะแนะนำเป็นแบบ 36 มิลนะคะ ถ้าใครอยากที่จะได้ลุคแบบดั้งเดิมเลยจริงๆ ในส่วนของราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท ถือว่าเป็นอีกตัวที่เรียกว่าแปลกแหวกแนวละกัน ถ้าใครอยากที่จะได้ลุคของ GMT ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ แต่ก็จะหาซื้อยากนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมายังไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเลยล่ะค่ะ ขยับมาที่ราคาหลักแสนกันบ้างนะคะกับแบรนด์ ORIS แบรนด์ ORIS เนี่ยเป็นแบรนด์สวิสเนาะที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วล่ะ เป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี แล้วก็ความพิเศษคือเป็น Independent Brand Independent Brand เนี่ยก็หมายความว่าเป็นแบรนด์ที่ยังไม่ได้มีการควบรวมกิจการกับแบบแบรนด์นาฬิกายักษ์ใหญ่อื่นๆ แล้วก็ต้องมีความเจ๋งเลยแหละที่จะแบบอยู่ได้อย่าง Independent จนมาถึงทุกวันนี้ ความภาคภูมิใจของแบรนด์ ORIS นะคะ คือเขาเนี่ย100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยผลิตนาฬิกาที่เป็นควอตซ์เลย ก็คือจะเน้นแล้วก็ผลิตนาฬิกาที่เป็น mechanical แล้วก็กลไกที่มีคุณภาพเท่านั้น และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ก็คือแบรนด์ ORIS เนี่ยเขาสนับสนุนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเลย เขาก็เลยมีการผลิตนาฬิกา Limited Edition เนี่ยหลากหลายรุ่นมากเพื่อที่จะแบบสนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งรุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ออกมาในปีนี้เลยชื่อ WHALE Shark Limited Edition เป็นรุ่นที่ออกมาเพื่ออนุรักษ์ฉลามวาฬนั่นเอง โดยรุ่นนี้นะคะเขาได้collab กับคุณเจราโดที่เป็นแบบนักสำรวจแล้วก็ช่างภาพที่ศึกษาเกี่ยวกับฉลามวาฬแล้วก็ทำรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนแบบรับรู้ แล้วก็ให้ทุกคนแบบหันมาสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์ฉลามวาฬมากขึ้น ตัวนี้นะคะดีไซน์เนี่ยก็คือตรงคอนเซปต์เลย อย่างแรกนะคะที่ชัดเจนมากก็คือตัว texture ของหน้าปัดเนี่ยจะเป็นแบบ texture เดียวกับผิวของฉลามวาฬแต่ไม่ได้เอาหนังของฉลามวาฬมาทำนะคะ คือแค่เป็นแบบ texture ที่แบบเลียนแบบผิวของฉลามวาฬเฉยๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีการแกะสลักรูปฉลามวาฬไว้ด้วย แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ ก็คือให้ความรู้สึกแบบทะเลน้ำลึกเลย มีความแบบค่อนข้างคลาสสิกอยู่ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะตัว bezel เนี่ยก็จะเป็น two-tone ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโทนที่แบบไม่ได้ตัดกันขนาดนั้น คือสีหนึ่งเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างเป็นสีทะเลน้ำลึกเข้มๆหน่อย แล้วก็จะเป็นโซนหนึ่งก็จะเป็นเฉดที่อ่อนลงมาอีกนิดนึง ความพิเศษอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะ ก็คือเรือนนี้สามารถดูได้ถึง 3 time zone เลยทีเดียว ก็คือมีหลักชั่วโมงที่บอกเวลาปกติ แล้วก็มีเลข 0 ถึง 24 แบบเป็นวงด้านในละกันที่บอกเวลา time zone อีกอันนึง แล้วก็เป็นวงด้านนอกที่อยู่ในขอบ bezel ที่บอกเวลาอีก time zone หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นความพิเศษแล้วก็ความแปลกใหม่สำหรับเรือนนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัว Limited Edition ที่ผลิตออกมาแค่แบบ 2016 เรือนเท่านั้น ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องเป็น 2016 ก็เพราะว่าในปี 2016 เนี่ยค่ะ เป็นปีแรกที่ IUCN เนี่ยเขาได้มีประกาศออกมาว่าฉลามวาฬเนี่ยใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะ ต้องได้รับการอนุรักษ์ เขาก็เลยเอาตัวเลขเนี้ยเอามาเป็นจำนวนของนาฬิกาที่เขาผลิตออกมาสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของราคาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 101,000 แสนต้นๆ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีดีไซน์และคอนเซปต์ที่น่าสนใจ และถ้าใครเนี่ยชื่นชอบการอนุรักษ์สัตว์น้ำหรือว่าฉลามวาฬเป็นพิเศษเนี่ยก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ยังอยู่ในช่วงราคาหลักแสนนะคะ แต่ว่าขยับมาเป็นแสนกลางๆกันบ้างกับแบรนด์ BREITLING แบรนด์ BREITLING เนี่ยก็เป็นแบรนด์สวิสแล้วก็ถ้าพูดถึง BREITLING เนี่ยหลายๆ คนก็จะนึกถึง Pilot Watch แล้วก็รุ่นที่ท็อปฮิตของ BREITLING เลยก็คือ Navitimer นั่นเอง ตัว Navitimer หรือ Pilot Watch เนี่ยก็จะมีแบบความเป็นโครโนกราฟทั้งแบบ จับเวลาดูเชื้อเพลิง แบบจับความเร็วอะไรประมาณนั้นได้ แต่ว่ารุ่นที่เราจะพูดถึงวันนี้นะคะ ไม่ใช่ Pilot Watch ของ BREITLING แต่จะเป็นตัว GMT ของ BREITLING ที่มาในชื่อว่า Avenger 2 GMT โดยตัวนี้นะคะเป็นนาฬิกา GMT ที่ดูเผินๆนะอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น GMT เพราะว่ามันมี DNA หรือมีความเป็นแบบ Pilot Watch Design อยู่เยอะ ซึ่ง DNA หรือความเป็น Pilot Watch เนี่ยดูได้ง่ายๆเลยก็คือหลักชั่วโมงต้องใหญ่ เข็มใหญ่ เม็ดมะยมก็ใหญ่ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อให้นักบินเนี่ยได้เห็นเวลาแล้วก็อ่านเวลาใช้งานได้ง่ายขึ้น โดย BREITLING เนี่ยค่ะก็ได้นำดีไซน์เหล่านี้เอามาใส่ไว้ใน GMT ตัวนี้ด้วยทำให้ Look and Feel เนี่ยมันเหมือนเป็น Pilot Watch เลย แต่จริงๆ แล้วอ่ะมันคือ GMT Watch ตัวนี้นะคะก็นอกจากที่ให้ลุคเป็น Pilot Watch แล้วเนี่ยก็ยังมีความทนทาน แล้วก็ดูสปอร์ตเหมือน Pilot Watch ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษมากก็คือสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า 300 เมตรเลยทีเดียว นอกจากดีไซน์ที่ดูแบบแปลกแหวกแนวออกจาก GMT ทั่วไป แล้วก็สเปคที่แน่นแล้วเนี่ย ความโดดเด่นเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกลไกที่เขาได้มาตรฐาน COSC คือจากนาฬิกาเรือนที่พูดไปก่อนอันนี้ทั้งหมดเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยค่ะ ที่อยู่ใน range ราคาที่ได้ COSC ก็อยู่ใน range ราคาประมาณ 145,000 บาท สำหรับใครที่ชอบฟังก์ชัน GMT ที่แบบบอกเวลาได้2 time zone แต่ว่าไม่ได้ชอบลุคของ GMT ที่แบบดูฉูดฉาดจนเกินไปเนี่ยตัวนี้ไม่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะ เพราะมันก็มาพร้อมกับหน้าปัดที่แบบค่อนข้างเรียบขอบ bezel ที่ค่อนข้างกลืนไปกับแบบตัวสายเลย แล้วก็มีความแบบแมนบึกบึนก็จะให้ลุค GMT ที่แตกต่างออกมาเลยค่ะ ถัดมานะคะยังอยู่ใน range ราคาเดิมกับแบรนด์ TUDOR ค่ะ แบรนด์ TUDOR นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สวิสที่หลายๆ คนเนี่ยก็น่าจะรู้จักแล้วก็รู้จักกันในนามของแบรนด์ลูกของ Rolex โดยจริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะมีหลายเสียงเนาะหลายเสียงที่เป็นแฟน TUDOR แล้วก็ชอบในสไตล์ TUDOR เลยเนี่ยก็จะมีแล้วก็จะมีอีกกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ย TUDOR เนี่ยมันเป็นการที่แบบลักษณะเหมือน Rolex เลยแต่แค่ราคาย่อมเยามากกว่าหรือเปล่า แต่เอาจริงๆ แล้วเนี่ยค่ะ TUDOR เนี่ยเขามี character ในตัวของเขานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน โดยโมเดลที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะก็คือ BLACK BAY GMT นั่นเอง โดย TUDOR BLACK BAY นะคะ หลายๆ คนเนี่ยก็จะรู้จักกันในนามของ Diver Watch แต่ว่าตัว TUDOR เนี่ยเขาได้ทำ Black Bay GMT เพิ่งออกมาใหม่เมื่อไม่นานในปี 2018 นี้เองค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ทำ Black Bay แบบ GMT โดยความแตกต่างเนี่ยมาจะขออนุญาตเปรียบเทียบกับตัว Rolex GMT Master นะคะที่จะให้เห็นความแตกต่างเลยล่ะว่าตัว TUDOR เนี่ยมันมีความแตกต่างจากแบรนด์ Rolex ยังไง คือโดยภาพรวมก่อนเลยนะคะ TUDOR เนี่ยเขาก็จะมีความสปอร์ต มีความเท่ในขณะที่ Rolex เนี่ยเขาจะมีความสปอร์ตแบบหรูขึ้นมาอีกนิดนึง หลักๆเลยเนี่ยค่ะที่เขาแบบที่เราสังเกตได้ละกัน อย่างแรกเลยนะคะก็คือตัวเข็มที่เขาเรียกว่าเป็นเข็ม snowflake คือเขาก็จะมีรูปร่างเนี่ยที่เฉพาะของ TUDOR เลย แล้วก็อย่างที่2เนี่ยสิ่งที่แตกต่างออกมาก็คือตรงเม็ดมะยมเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความใหญ่แล้วก็บึกบึนกว่าตัว Rolex นะ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยหน้าต่างวันที่ค่ะ จะสังเกตเห็นเลยว่าของ Rolex นะคะเขาก็จะมีหน้าต่างวันที่ที่มีไซคลอปแต่ว่าของ TUDOR เนี่ยก็จะไม่มีก็จะเป็นตัวกระจกที่เรียบๆไป แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยค่ะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือตรงขอบ bezel ตัวขอบ bezel ของ TUDOR เนี่ยเขาจะทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมที่จะมี finishing ที่ค่อนข้าง matte หรือว่าด้าน ก็จะทำให้ feel ของเขาเนี่ยดูมีความแบบสปอร์ตเท่ๆ ในขณะที่ของ Rolex เนี่ยเขาจะทำมาจากวัสดุเซรามิก ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีความเงามันก็จะให้ความรู้สึกแบบหรูขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า 2 ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูค่อนข้างคล้ายกันนะ แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบในรายละเอียดจริงๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ให้ feel ที่แตกต่างกัน ในส่วนของราคานะคะก็อยู่ที่ range ประมาณ 140,000 150,000 ก็แน่นอนว่า range ราคานี้เนี่ยกลไกก็ต้องได้มาตรฐาน COSC อยู่แล้วนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำหรับ TUDOR Black Bay GMT มารู้สึกว่าเป็น option ที่น่าสนใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากได้ความเท่ อยากได้ความแบบ บึกบึนกว่าแบบของ Rolex ที่มีความติดหรูเนาะ แล้วก็สำหรับแฟนๆ Black Bay นะคะ ด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็น Black Bay GMT ตัวแรกเลยก็พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ Rolex นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยหลายๆ คนก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วก็ตัว GMT Master เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ทุกคนแบบฮอตฮิตแล้วก็ชอบกันอยู่แล้วนะคะสำหรับ Rolex เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะทราบว่าเป็นแบบนาฬิกา GMT แรก ๆ เลย แล้วก็แทบจะเป็นแม่แบบของการออกแบบนาฬิกา GMT ของแบรนด์อื่นๆ ด้วยเลย ของ GMT Master Rolex เนี่ยก็มีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็น Batman Pepsi Root Beer ใดๆ มากมาย แต่ว่ารุ่นที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ไปแล้วก็ต้องไปให้สุดธรรมดาไม่ได้ก็ต้องไปกับ GMT Master ที่เป็นหน้าปัด Meteorite เลย ถามว่าความพิเศษเนี่ยคืออะไร คือไมค์คงไม่ได้แบบไปในส่วนของรายละเอียดการดีไซน์เนาะ เพราะเราได้มีการเปรียบเทียบกับของ TUDOR ไปแล้ว แต่มาจะมาลงลึกในส่วนของวัสดุหน้าปัดที่ทำให้รุ่นเนี้ยโมเดลเนี้ยมีราคาที่สูงมากๆถึงแบบหลักล้านเลย คือหน้าปัดเนี้ยค่ะเขาทำมาจากวัสดุ meteorite หรือที่เป็นอุกกาบาต ซึ่ง meteorite ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Gibbon Meteorite เป็นอุกกาบาตที่แบบว่าตกลงในประเทศนามิเบียแถบแบบแอฟริกาใต้ แล้วพอเขาตกลงมาแล้วเนี่ยมีนักวิจัยได้ไปแบบค้นคว้ามาโดยที่เขา คาดว่าตัวสสารที่อยู่ในอุกกาบาตอันเนี้ยเขาค้นพบว่ามันคือแบบเหมือนเป็นแกนดาวเคราะห์หนึ่งที่แบบตกลงมาบนโลก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็มหัศจรรย์ละกันที่เป็นแบบวัสดุจากแบบนอกโลกของเราตกลงมาบนโลกนะคะ โดยณปัจจุบันเนี่ยประเทศนามิเบียที่เขาตกลงมา เขาไม่อนุญาตให้แบบว่า นำมาใช้ในการแบบ ซื้อขายแล้วก็เลยถือว่าเป็นวัสดุที่หายากเลย ตัวนี้นะคะความพิเศษเนี่ยนอกจากที่ว่ามันจะเป็นวัสดุที่หายากแล้วด้วยเนี่ยมันก็จะยังมีความพิเศษในเรื่องของลวดลายด้วย คือลวดลายของอันนี้ค่ะมันเป็นลวดลายที่เกิดตามธรรมชาติเนาะคือแบบมนุษย์ไม่สามารถสร้างได้ เพราะว่าเป็นแบบลวดลายอุกกาบาตจริงๆ ก็ pattern เนี่ยเขาเรียกว่า Widmanstätten คือเป็นชื่อเรียกของลวดลายอันนี้ละกันว่าแบบตัว meteorite อันนี้ก็จะได้ให้ลวดลายที่พิเศษอันนี้ทำให้แต่ละเรือนเนี่ยมีลวดลายบนหน้าปัดที่แตกต่างออกไป แล้วก็มีความ unique ของแต่ละเรือนที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ นอกจากตัวหน้าปัดนะคะที่ทำมาจากวัสดุที่แบบมหัศจรรย์มีค่าแล้วนั้นเนี่ยตัวเรือนเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวสายก็ทำมาจากวัสดุ white gold ด้วย ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่แบบมีค่ามากเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็จะทำให้ตัวราคาเนี่ยขึ้นสูงไปถึงหลักล้านอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้แบบ Original Design หรือต้นแบบของนาฬิกา GMT ที่ iconic เนี่ยก็ต้องเรือนนี้เลยค่ะ โดยส่วนตัวของไม้นะคะไม้รู้สึกว่ามันเป็นแบบมากกว่านาฬิกา GMT ทั่วไปเลยอะเพราะว่ามันมาพร้อมกับวัสดุที่พิเศษ วัสดุที่แบบมาจากนอกโลก เป็นแบบเหมือนของสะสมชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น investment piece หรือนาฬิกาที่เหมาะกับการลงทุนที่น่าสนใจ เพราะอย่างที่บอกว่าวัสดุของมันเนี่ยมันแบบไม่สามารถแบบซื้อขายกันได้อีกแล้ว ก็เป็นวัสดุที่หายากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อราคาที่สามารถแพงขึ้นได้เรื่อยๆ ด้วยเช่นกัน สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้หยิบยกนาฬิกา GMT จากหลากหลายช่วงราคา แล้วก็หลากหลายสไตล์เนี่ยมาให้ทุกคนเลยนะคะ ชอบเรือนไหนหรือถูกใจเรือนไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างด้วยนะคะสำหรับคราวหน้าเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับเรื่องอะไรก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ